โอ้ยพงเดชนะพงเดชดวงไม่ดี
อันนี้ห้องทะลุเราไป
ครับ
แล้ว ห้องห้องเราไปอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ชั้นแปดครับไม่ไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับชั้นเก้าก็พอครับท่านครับ
อ้าวเหรอ อ่ารับน้ำมนต์แล้วกัน
ครับรับแล้วครับท่านครับ
ไม่รู้ว่าอยู่ไม่รู้ว่ารวมกัน
น้ำมนต์นะ น้ำมนต์นะ เมื่อจะท่านมาไม่เห็นน้ำอะไรมา เดี๋ยวฝนรั่วอีกนะ
อ๋อห้องหนูเองค่ะ
ว่าไงนะ